ใส่อัมดอกใส่แล้วไม่ใช่ดอก นะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในช่อง The โจอี้ Dog Gamer กันอีกแล้ว คือจะมาเล่นแมปเขาเรียกว่าอะไรอะ วาดรูปเออ <sighs> อะไรอะ เออเออออกมันคืออะไรวะ Yes Ox มันคืออะไรอะทุกคนรู้จักปะแป๊บนึงขอเวลานอก โอเคทุกคนผมคิดว่า Hearst Horse อะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพริกนะ มั้งนะ น่าจะนะทุกคน เพราะ horse เนี่ยมันหมายถึงคำว่าเผ็ดเพราะผมอ่านอังกฤษ ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นอะ เอ่ออะเอาเข้มๆจังหน่อย อืม แล้วก็ออกขาวๆอ่าอันนี้นิดนึง อืม อืมอืม โอ้ก็ก็ไม่ค่อยสวยอ่ะ แล้วก็ขาวหน่อย ขาวนี่ไง ซิง ซิง แล้วก็เติม background เดี๋ยวหนึ่งขอเวลานอก โอเคทุกคนภาพอ่ะผมผมผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ โอ้โหเหลือตั้งนานส่งรอเลยเออ ก็ก็มาเดินเล่นก่อนเฮ้ย
บ่จ้ามื้อแลงก็จะเอาเสือ
สวัสดีเพื่อนสวัสดี เฮ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดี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  เฮ้ยเล่นด้วยกันปะล่ะเฮ้ยมาดิแน่จริงก็มาดิวะ
ก็นอนอยู่หั่นล่ะว่าซื้อของมานำมาเด้ ก็นอนอยู่หลังเงี้ยอยู่หั่นล่ะ
อ่านี่โกเองใช่ไหม ฉันเตะให้ดู
บ่มันไม่หูเมียหูจังมันตีสามนี่แหละมาแล้วเนี่ยตีสาม
นี่ เฮ้ยเอาบอลมา เฮ้ยฉันจะเตะเข้าโกนั้นเราอยู่ทีมเดียวกันอือด้วยพลังตีน
ขี่รถมาหอดปตท กูออกมาเนี่ย กูไปนอนอีกชั่วโมงเดียวหัวกู
นี่ตีนเคยเตะเพื่อนขี้แตกมาแล้ว
ว่า ว่าไหนหรอว่า
ในพลังตีนเอ้าอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับตีนผมแรงเตะเพื่อนขี้แตกเลย เอาเพื่อนสองคนนี้ไม่รู้เป็นใครหน้าตัวนี้หน้าอย่างกับ ตัวละครในหนังเรื่องบาร์บี้ บาร์บี้ โอ้ซิงซิงซิง ซิงโอ้โหความแหลกนี่มันอือหือ เคยเห็นมาก่อน คือผมแอบเล่นไปแล้วนะ รอบหนึ่งผมมันเขียนว่าอีสเตอร์แล้วตอนนั้นมันเหลือที่สองนาทีเพราะผมเพิ่งเข้ามามันก็เลยไม่มีเวลาวาดอะ ตอนนี้ก็เตะบอลให้เข้าโกให้ได้ เฮ้ยจะเข้าโกฉันแล้ว เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ ไอ้ดำเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ ดำเอ้ย หยุดหยุดดำ หยุดเฮ้ยเกือบเข้าโกเกือบเข้าโกแอนตัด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  ห้ามเตะบอล แอน วิ่งเบี้ยววิ่งเบี้ยวเออเตะไม่เข้าที่ อ้าว ก็ วันนี้ก็ ต้องเตะไปเรื่อยๆ โอ้ แยะ เกต่อ โอ้ โอ้มาถึงรอบตัดสินแล้ว โหเตะบอลตั้งนาน เตะไม่เข้าสักรอบโอ้ มันมันคือปลาเหรอที่แท้เนี่ย เอ่อให้สอง สวยอยู่เนาะเพิ่งรู้ว่ามันคือปลา หรืออะไรตอร์ปิโดเหรอ อ๋อน่าจะเกี่ยวกับใต้ทะเลผมเป็นพริกใต้ทะเล สาม อืมอืมให้ให้ อันนี้ของผม ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะ ก็คือก็ อย่าลืมแอดเพื่อนกับผมนะครับ วิธีแอดก็แค่เข้าไปในโพสต์แล้วก็ดูคำ ในคำอธิบายที่เป็นช่องของผมอ่ะก็จะบอกชื่อตัวละคร ไว้แล้วหลังจากนั้นก็ซื้อก็ ซื้อเสื้อ เสื้อแอมด็อก เพียงแค่ศูนย์ Robux เท่านั้น ว้าว ว้าวผมติดด้วย ติดด้วยเฮ้ย เดี๋ยวทำไมอันดับสองถึงอันดับห้าทำไมมันหกคะแนนเหมือนกันเลยวะ เฮ้ย โอเค อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรสนุกมากขนาดนั้นอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยผมทำอะไรเนี่ย โอ้ผมเป็นคนที่ชอบไม่เดินแบบไม่ดูทาง เขาเรียกเดินแบบ expert รอบนี้เป็นรอบรอบสุดท้ายแล้วกันก่อนปิดคลิป เย่เย่ ฉันจะต้องเป็นราชาแห่งการวาดรูปให้ได้เลยกบ เพื่อนผมที่ชื่อภูผากลัวกบ ผมไม่รู้เขาจะดูคลิปนี้ไหมแต่กลัวว่าเขาจะเอ่อเห็นภาพไม่ได้มันคือกบแหม อ่ะกบกบ กบก็ประมาณนี้ ต้องเอาเส้นใหญ่ๆว่ะไม่ค่อยได้ใจ เออเส้นใหญ่ๆนี่ นี่นี่นี่ นี่เส้น แบบอือหือ อือหือกบอือหือ นิ้วนิ้วมือต้องทำปะ ทำแหละ เออไม่ได้ถามคนดูนะถามตัวเองนี่แหละ ถามคนดูแต่ตอบเองเป็นไงล่ะ พูดเองเออเองหมด แย่ ผมว่ากบผมทำไมรูปร่างมันเหมือน อันเนี้ยเลมอน ขอเวลานอกนะครับ เออไม่ต้องหรอกขี้เกียจเดี๋ยวคนดูจะขี้เกียจดูแล้ว อืมกบ บ้านผมกบมันหน้าตาอย่างเงี้ย มันจะได้อยู่ปะวะสำหรับสีขาว สีเขียวอ่อน เออ นั่นแหละ เขียวอ่อน อืม อืม ก็เขียวเข้ม เข้าที่ตูดมัน โอเค ขอเวลานอก อันนี้ขอจริงๆ ผมจะขออนุญาตตัดไปตอนที่เสร็จหมดเลยแล้วกันนะครับ คนคือต้องมารอ ต้องรอจริงๆอ่ะ คือมันต้องรอ เพราะว่ามันต้องรอ เอ้ย หน้าคุ้นๆ เอ๊ะ เฮ้ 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 เตะเข้าโกผมไม่หยุดเลย เตะเข้าไป อือหือ เตะเข้าโกผมไม่หยุดเลย ตามนี่เตะ เตะเขานัดเดียวนี่ นี่ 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 เอ๋นั่นไหน ผมตัวเล็กกว่าผมได้เปรียบบอกไว้ก่อน โอ๊ย เอ้ย มันเอาอีกแล้ว นี่แต่ก็อย่าลืมสั่น เอออย่าลืมมาแอดเพื่อนกับผม แล้วก็ใช้เสื้อแอมด็อก นี่คุณจะกลายเป็นหนึ่งในกลุ่ม แอมด็อก พอใส่แล้วจะไม่มีใครกล้าด่าคุณว่า หมา จริงๆนะ เฉพาะใน Roblox ไม่ใช่ในชีวิตจริงนะ อยู่โรงเรียนเพื่อนผมมันด่ากันตลอดเลย แฮ่ โอ้โห เวลาขอตัดไปตอนที่ให้คะแนนเลยแล้วกัน มาทุกคน จะรีบให้คะแนนแบบไวๆเลยนะครับ เอ่อ มันเขียนว่าอะไรอ่ะ อันนี้คือผมยังมีจิตใจดีอยู่นะครับ ถึงแม้หนึ่งคะแนนอย่างน้อยมันก็มีค่านะ บอกไว้ก่อนเลย ต่อ นี่ไงของผม กบ ผมต้องขออภัยเพื่อนผมที่ดูด้วยนะครับ คุณ เอ่อ ผมจะเรียกว่า คุณพ่อแฮแล้วกัน คุณพ่อแฮก็ โอ้ โอ้ ไม่สาม คุณพ่อแฮก็เปิดผ่านไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมันเยอะมาก ผมว่ามันเหมือนแตงกวามากกว่านะ ก็เปิดผ่านไปได้ เพราะเขาโคตรกลัวกบเลยทุกคน เขากลัวกบตอนนั้น ถึงแม้เขาจะเป็นผู้ชายก็เขากรี๊ดเลย โอเค โอ้ น่ารัก สอง อ่า อุ้ย สวยอยู่นะสองเนี้ย อ่า ผู้ชนะคือ เดี๋ยวมันติดได้ไงวะไอ้แตงกวาเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดี